สวัสดีครับ เรื่องราวของพระเยซูนั้นไม่ใช่เรื่องศาสนา แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิต วันนี้ก็เป็นการที่บทเรียนสำหรับชีวิตใหม่ต่อนะครับ บทนี้ชื่อว่าทำไม เราถึงต้องเชื่อ ในพระเยซู หลายคนบอกว่าวิคริสเตียนนี่ใจแคบทำไมเชื่อแต่พระเยซูเท่านั้น ทำไมไม่สามารถที่จะเชื่อคนอื่นได้ด้วย วันนี้เราจะมาศึกษากันทำไมต้องเชื่อพระเยซู เท่านั้น นะครับ ทำไมไม่สามารถที่อย่างอื่นที่จะช่วยชีวิตเราได้ ให้เราที่เปิดบทเรียนด้วยกันนะครับ ซึ่งอันแรกก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์มีความสุขและมีชีวิตนิรันดร์ หลายครั้งเราคิดว่าทำไมโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์แต่แท้ที่จริงแล้ว พระเจ้าที่สร้างโลกตั้งแต่แรกนั้น มนุษย์มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ ไม่มีการร้องไห้ และแม้แต่ความตายก็ไม่มีด้วย ในปฐมกาลเราอ่านด้วยกันบทที่1ข้อ27ด้วยกัน แต่กล่าวถึงพระฉายของพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายของพระองค์ ตามพระฉายของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง แปลว่ามนุษย์จะถูกสร้างขึ้นมาตามแบบของพระเจ้าเลย นี่เป็นสิ่งที่พิเศษ แล้วทุกอย่างในถูกสร้างขึ้นมามีมนุษย์สิ่งเดียว ที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้เหมือนพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่พิเศษ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์สามารถที่จะสร้างมือถือสร้างเครื่องบิน สร้างคอมพิวเตอร์ สร้างทุกสิ่ง และพระเจ้าก็ให้ทุกสิ่งในถูกสร้างในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งธรรมชาติ หรือเป็นสัตว์ทั้งหลายนั้น อยู่ภายใต้ อำนาจของมนุษย์ และในเวลานั้นมนุษย์อยู่ในความสุขสมบูรณ์ เขาเรียกว่า perfect blessing หมายความว่าได้รับการอวยพรอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความทะเลาะกัน ไม่มีโรค โควิด-19 ไม่มีโรคอะไรทั้งสิ้น มีแต่ความสุขและไม่มีความตาย อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมา ให้มนุษย์ที่ อยู่ในอุดมสมบูรณ์ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่ามนุษย์ถูกล่อลวง ล่อลวงด้วยใคร ให้เราที่จะรู้จักผู้หนึ่ง ผู้นี้ชื่อซาตาน ซาตานคือผู้ใดตามพระคัมภีร์เขียนไว้นั้นซาตานได้ปรากฏขึ้น ในพระคัมภีร์ เอเสเคียลบทที่28ซาตานนั้นจริงๆที่แรกเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาและมีฤทธานุภาพ แล้วก็สง่างามไม่เหมือนในหนังผีไม่ได้น่ากลัวแต่เป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมามีฤทธิ์เดช ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เขาได้ยิงแต่พระเจ้าเขาอยากจะได้มี อำนาจมีตำแหน่งที่จะเท่าเทียมกับพระเจ้า แล้วเขาก็กบฏต่อพระเจ้า เมื่อกบฏต่อพระเจ้านั้นพระเจ้าก็ลงโทษเขาลงมาในโลก เขาก็พาหนึ่งในสามทูตสวรรค์ลงมาในโลกก็คือเรียกว่าวิญญาณชั่วหรือเรียกว่า ผีมารซาตานนี่เอง ผีมารซาตานนั้นลงมาเพื่อที่จะหลอกลวงมนุษย์เพราะเขารู้ว่า พระเจ้านั้นรักมนุษย์เขาก็พยายามที่จะหลอกลวงมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์นั้นที่จะ ผิดและถูกลงโทษ แล้วขณะนั้น มนุษย์คู่แรกอาดัมเอวาก็เลยหลงผิด ตามการหลอกลวงของซาตาน แล้วซาตานเนี่ยมีชื่อว่า มังกร หรือพญามาศ ที่เมืองไทยเราคุ้นเคยพญามาศ
พญานาค
พญานาคหรือเป็น มังกรหรือเป็นงูใหญ่ นั่นเป็นชื่อของเขา คือเป็นสิ่งเดียวกันก็คือเป็นผีมารซาตานนี้เอง เพราะฉะนั้นการที่หลอกลวงนั้นทำให้มนุษย์เริ่มต้นในการที่ มีปัญหาเข้ามาในชีวิต ปัญหามนุษย์เริ่มเข้ามาจากมนุษย์คู่แรกที่หลงผิด แล้วมนุษย์ผู้แรกก็ ทำบาป แล้วปัญหาสามอย่างเกิดขึ้นกับมนุษย์ทันที อย่างแรกปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเมื่อมนุษย์ทำผิดนั้น มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าไม่สามารถที่จะได้ อยู่กับมนุษย์ที่มีความบาป เมื่อมนุษย์ทำบาปนั้น ก็ ถูกแยกออกจากพระเจ้าทันทีอันนี้เป็นสาเหตุเองที่เราไม่สามารถที่จะเห็นถึงพระเจ้าได้ เพราะมนุษย์ได้ล้มในความผิดบาป และในขณะเดียวกันนั้น มนุษย์ก็อยู่ในภายใต้เหมือนกับปลาที่เอาจากน้ำ เหมือนกับเด็กกำพร้า ในฝ่ายวิญญาณ ทำให้มนุษย์ถ้าปลาเอาจากน้ำอะไรจะเกิดขึ้น มันอยู่ไม่นานก็ต้องตาย เช่นเดียวกันความตายก็เลยเข้ามาในชีวิตของมนุษย์ ทำให้ทุกคนนั้นเกิดมาต้องตาย ซึ่งโรมบทที่3ข้อ23ได้บอกว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมด้วยไม่คิดมูลค่า โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าเราทุกคนที่เกิดมาจากพ่อแม่นั้น ทุกคนมียีนของความบาป แล้วเราได้เสื่อมจากพระสิริ เราจำได้พระเจ้าได้สร้างเราให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเราทำบาปนั้นทำให้เราเสื่อมลงมา ให้เราจากสมบูรณ์เปลี่ยนเป็นไม่สมบูรณ์ และทุกคนนั้นที่จะ ถูกความบาปครอบงำ แล้วความตายก็เข้ามา อย่างที่โรมบทที่6ข้อ23บอกว่า เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แปลว่าอะไรค่าจ้างของความบาปคือความตาย เหมือนค่าจ้างของคนทำงานก็คือเงินเดือนค่าจ้าง เช่นเดียวกันเมื่อมนุษย์ทำบาปนั้นค่าจ้างของความบาปนั้น คือความตาย ความตายกับความบาปมาคู่กัน เมื่อทำบาปนั้นต้องตาย เพราะฉะนั้นการที่วิธีล้างบาปนั้นด้วยใช้เงินหรือใช้ความดีนั้นไม่สามารถชดใช้บาปได้ เหมือนกับฆาตกรบอกว่า ที่บ้านฉันรวย ฉันจะสามารถให้ผู้พิพากษายกโทษให้ เพราะเดี๋ยวฉันจะให้เงิน10 ล้านบาท ได้ไหมครับ ไม่ได้ ถ้าเป็นผู้พิพากษาที่ถูกต้องนะ เพราะว่าการทำผิดนั้นต้องชดใช้ได้บาป ถ้าคุณฆ่าคุณก็ต้องตายหลังบาป ไม่สามารถเงินหรือเอาความดี สมัยก่อนฉันเคยทำความดีช่วยเหลือคุณ ฉันเคยบริจาค อันนั้นคนละเรื่องกัน เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าไม่สามารถชดใช้บาปได้ เช่นเดียวกันความบาปนั้นต้องชดใช้ได้ความตาย อันนี้เป็นสาเหตุว่าถ้ามนุษย์จะถูก จะล้างบาปตัวเองได้ หนึ่ง ตัวเองต้องตาย เท่านั้น ถึงจะหยุดยั้งความบาป เหมือนกับเชื้อตอนนี้เราเห็นมากมายจะเป็นเชื้อโรค ใดๆก็ตาม วิธีการฆ่าเชื้อนั้นก็คือต้องสู่ความตาย เหมือนสมัยก่อนเหมือนมีไข้หวัดนก วิธีการจัดการไข้หวัดนกไม่มีวิธีอื่นนอกฆ่าไก่อย่างเดียว เมื่อฆ่าใส่แล้ว แล้วเชื้อเหล่านั้นก็ถูกหยุดยั้ง เช่นเดียวกันการหยุดความบาปของมนุษย์นั้น คือความตายเท่านั้น อันนี้พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า แต่ด้วยพระคุณของเจ้านั้น พระเจ้าได้ประทานผู้หนึ่งคือพระเยซูคริสต์มาแก้ปัญหามนุษย์ แก้ปัญหาของความบาป อันนี้ทำให้มนุษย์ถึงจะสามารถพ้นบาปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ของมนุษย์อันที่สองก็ตกอยู่ในความบาปแล้วทุกคนต้องสู่ความตาย ปัญหาที่สามคือมนุษย์อยู่ใต้การควบคุมของซาตาน ถ้าเราเห็นในโลกนี้ทุกวันนี้คนที่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากคนที่ มีอำนาจหรือคนที่คิดชั่วร้ายทำลายมนุษย์ มากขึ้นมากขึ้น ทำไมคนมีการสะสมกับ เอาสิ่งไม่ดี มากลั่นแกล้งเอาสิ่งที่ได้มีความรู้ ความสามารถแต่เอาเปรียบคนอื่น แต่ ทำร้ายคนอื่น เพราะว่าโลกนี้อยู่ภายใต้อำนาจของมารซาตานวิญญาณชั่วที่เรามองไม่เห็น แล้วมารซาตานเป้าหมายคืออะไรพระคัมภีร์ยอห์นบทที่10ข้อที่10อย่างชัดเจนให้เราอ่านด้วยกัน มารซาตานมาคือเพื่อ ฆ่าเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย เรา เพื่อให้เรา ลักก็คือขโมย มารซาตานที่มานั้นเพื่อที่จะขโมยขโมยอะไรขโมยเวลาของเรา ทุกวันนี้ชัดเจน อย่างสื่อต่างๆมือถือต่างๆสิ่งที่ไร้ประโยชน์พยายามที่จะขโมยเวลาให้เราที่ติดมือถือติดโซเชียลติดเกมติดละคร เพื่อขโมยเวลาของเรา แล้วขโมยอะไรอีกขโมยความสุขของเรา พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนนะให้เรามีความสุข แต่เมื่อเราอยู่ในความบาปอยู่ในความขัดแย้งระหว่างมนุษย์ซึ่งกันและกันความสุขนั้นค่อยๆหายไปจากครอบครัว หายไปจากที่ทำงานหายไปจากสังคม แล้วมนุษย์ต้องการอะไร มารซาตานต้องการคือฆ่ามนุษย์ ฆ่าวิธีด้วยอะไรไม่ได้ใช้ปืนยิงฆ่าเราแต่ให้เราฆ่ากันและกัน ให้เราเกลียดชังกันแล้วก็ฆ่ากันและกันหรือให้เราเกิดโรคซึมเศร้าให้เราฆ่าตัวตาย เป้าหมายของมารซาตานก็คือทำร้ายมนุษย์เพื่อให้เราที่จะได้ลงนรกพร้อมกับมารซาตาน แล้วปัญหามนุษย์เผชิญอยู่ในขณะนี้ก็มีปัญหาอยู่5ด้านด้วยกัน ปัญหาด้านที่หนึ่งคือปัญหาด้านฝ่ายวิญญาณเนื่องจากเราถูกแยกจากออกจากพระเจ้า เราเหมือนกับ เด็กกำพร้าในฝ่ายวิญญาณ มนุษย์ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน ไม่รู้ว่ามีพระเจ้าที่เที่ยงแท้คือใคร ไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายนั้นมีหรือไม่ เพราะมนุษย์ก็รู้สึกว่างเปล่า ในชีวิตพยายามที่จะหาเงินทองหาสิ่งของหาความสุขหาชื่อเสียงหาความสนุกสนานหาวัตถุมาเติมเต็มแต่ยังไงก็ไม่เต็ม ไม่รู้สึกอิ่มเอม รู้สึกแต่ว่างเปล่าเพราะปัญหาคือ เราฝ่ายวิญญาณนั้นแสวงหาแต่ไม่พบคำตอบ นั่นคือปัญหาที่ทุกวันมนุษย์ได้เผชิญมนุษย์ทั้งสร้างศาสนาขึ้นมาพยายามหาวิธีทางพยายามที่จะไปทั้งพระเจ้าด้วยตัวเอง ปัญหาที่สองคือปัญหาด้านจิตใจ ซึ่งตอนนี้เราปรากฏชัดเจนมากมายในสังคม คนสมัยนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการกินการดื่มแต่ปัญหาคือด้านจิตใจ จิตใจรู้สึกว่างเปล่าตลอดเวลา คนที่เป็นโรคซึมเศร้ามากมาย ตอนนี้ทุก2 ชั่วโมง มี1คนที่ฆ่าตัวตาย หลายคนก็รู้สึก เครียดกังวลตลอดเวลา ข่าวสารก็ทำให้เรากังวลกลัวโน่นกลัวนี่ไปตลอดเวลา ปัญหากระทบจิตใจของเรา มัทธิวบทที่11ข้อ28บอกว่า บรรดาผู้เหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก มนุษย์ทุกวันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยกายทั้งเหนื่อยใจ พระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ใดที่รู้สึกเหนื่อยแล้วมีภาระที่หนักให้มาหาพระเยซู ถ้าคุณมาหาพระเยซูคุณได้คำตอบแล้วพระเยซูจะช่วยคุณแบกภาระแล้วคุณจะสามารถที่จะหยุดพักได้ ปัญหาต่อมาคือปัญหาด้านร่างกาย ตอนนี้เรามี โรคมีภัยต่างๆทำให้เราป่วย ปัญหาเหล่านี้คือปัญหาที่ถูกสร้างขึ้นมาจากมนุษย์ จากผีมารซาตาน จากความบาป ทำให้เรานั้นต้องทนทุกข์ทรมานที่ตกปัญหาในร่างกาย ต้องทนความเจ็บปวดเพราะเราไม่ได้ดูแลร่างกายดูแลสิ่งที่ธรรมชาติที่สมควรตามที่เราควรจะดูแล แล้วปัญหาต่อไปก็คือปัญหาที่หนักที่สุดของมนุษย์คือความตายแม้ว่าคนสุขภาพแข็งแรง แม้ว่าคนมีเงินทองมากมาย แม้ว่าคุณบอกว่าผมเป็นคนไม่มีปัญหาด้านจิตใจด้านวิญญาณ แต่คนก็ไม่พ้นเรื่องความตายอยู่ดี ไม่มีใครที่จะพ้นความตาย นี่คือปัญหาที่มนุษย์เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะเมื่อสักครู่เราอ่านแล้วว่า เพราะค่าจ้างความบาปนั้นคือคนตาย แล้วทุกคนนั้นเกิดมามียีนของความบาป ทุกคนโกหกเป็นทุกคนอิจฉาเป็น ในฮีบรูบทที่9ข้อ27บอกว่า ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด พระมีพูดถึงว่าการที่ตายนั้นไม่ใช่การจบของมนุษย์ การตายนั้นเป็นการจบการตายฝ่ายร่างกายแต่วิญญาณนั้น เป็นอมตะ จะไม่ตาย แล้ววิญญาณมนุษย์ทุกคนนั้นหลังความตายนั้นต้องรอการ พิพากษา รอการพิพากษาจากพระเจ้า คนที่ได้ผลการพิพากษานั้นพระเจ้าจะพิพากษาตามการกระทำของเรา คนที่จะพ้นได้นั้นต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ 100% แม้แต่ในชีวิตไม่เคยโกหกครั้งเดียว มีใครจะพ้นได้ไหม ไม่มี เพราะแม้แต่เด็กๆนั้นก็ยังเคยทำบาปเคยโกหก พระมนุษย์ตามการกระทำตัวเองทุกคนนั้นจะถูกลงโทษตามการกระทำของตัวเอง ปัญหานั้นปัญหาอย่างที่ห้าไม่เพียงแต่ปัญหาของเรา ปัญหาเหล่านี้ยังตกอยู่ที่ลูกหลาน ตั้งแต่มนุษย์คู่แรกทำบาปนั้นบาปยีนก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกคนเกิดจากพ่อแม่นั้นจะมีความบาปตั้งเดิมที่ถ่ายทอดมา ซึ่งเราไม่สามารถลบล้างด้วยตัวเราเองได้ เหมือนกับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เราพยายามทุกคนอยากเป็นคนดีทุกคนจะรักษาศีลห้าทุกคนอยากจะรักษาทำความดีแต่ทำไมสิ่งที่เราอยากทำกับเราไม่ได้ทำทุกคนไม่อยากทำผิดไม่อยากจะทำบาปไม่อยากจะทำสิ่งไม่ดีแต่เราก็ทำเสมอ เพราะอะไรเพราะว่ากำลังเราไม่พอจะชนะความบาปด้วยตัวเราเอง วิธีแก้ปัญหาของพระเจ้า พระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ พระเจ้าถึงสัญญาตั้งแต่ มนุษย์คู่แรกทำบาป พระเจ้าจะประทานวิธีของพระองค์นั้นคือพระเจ้าจะประทานพงศ์พันธุ์ของหญิง ในปฐมกาลบทที่3ข้อ15บอกว่าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วยเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำอันนี้คือพระเจ้าคุยกับงูคุยกับซาตานที่หลอกลวงมนุษย์พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะประทานพงศ์พันธุ์ของหญิงในการที่ทำร้ายงู พงศ์พันธุ์ของหญิงคือใคร ซึ่งมนุษย์ทุกคนนั้นเกิดพ่อแม่เราคือพงศ์พันธุ์ของชาย ไม่มีใครที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีพ่อ เพราะเราเรียกว่าพงศ์พันธุ์ของชาย เมื่อเรามีพ่อเราเกิดมาจากคนที่เป็นคนบาปเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความบาปตั้งแต่เกิด ไม่สามารถชำระได้ แต่พระเจ้าได้สัญญาว่าจะประทานผู้หนึ่งคือพงศ์พันธุ์ของหญิงแล้วผู้นี้บันทึกในพระคัมภีร์จะเกิดจากหญิงพรหมจารี กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ซึ่งจะไม่ผ่านผู้ชาย ไม่ผ่านเชื้อของความบาป นี่คือความรัก และเป็นสิ่งที่ปรากฏในพระคัมภีร์แล้วเรียงถึงคือพระเยซูคริสต์เป็นผู้หนึ่งที่จะเกิดมา ซึ่งพระคัมภีร์ได้พยากรณ์ โดยตรงอยู่300กว่าครั้งทางอ้อม100กว่าครั้งรวมแล้วประมาณ470กว่าครั้งพูดถึงว่าผู้นี้ในพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจะเป็นผู้ที่ ช่วยมนุษย์ให้รอดเป็นพระมาสีหา ในภาษาของ ฮีบรูแล้ว ในภาษากรีกก็คือพระคริสต์นี่เอง พระคริสต์ความหมายก็คือผู้ที่จะมาช่วยให้รอด พระเจ้าประทานผู้นี้ให้กับมนุษย์ซึ่งเป็นทางออก ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่าตั้งแต่มนุษย์ผู้ได้ทำบาปพระเจ้าได้ฆ่าสัตว์ที่บริสุทธิ์เพื่อที่จะให้ชำระบาป บาปนั้นต้องมาชำระด้วย ชีวิตต้องหลั่งเลือด อันนี้เป็นสาเหตุไม่ว่าจะเป็นชาติไหนทำถวายพิธีต่างๆต้องฆ่าสัตว์ เพราะสัตว์บริสุทธิ์จริงๆสัตว์ไม่ได้มีผิด แต่เพราะความผิดนั้นอยู่ที่มนุษย์แต่การที่ฆ่าสัตว์นั้นเป็นสัญลักษณ์ ที่จะชดใช้บาป ให้กับมนุษย์ พระเยซูคริสต์ปรากฏในโรมบทที่5ข้อที่8ว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปนั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระเจ้าได้ประทานวิธีนั้นไถ่บาปให้มนุษย์แก้ปัญหาของเราก็คือประทานผู้หนึ่งที่เป็นผู้บริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์แม้แต่ศัตรูผู้ที่จะข่มเหงพระองค์ผู้ที่จับพระองค์ ทุกคนนั้นหาความผิดของพระองค์ไม่ได้ เพราะพระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ 100% เพียงผู้เดียว จริงๆและพระเยซูถึงจะสมควรที่จะสามารถไถ่บาปให้เรา เพราะถ้าเป็นมนุษย์ผู้ไหนที่มีความรู้มากมายเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่ เกิดมาจากพ่อแม่มียีนบาปเขาไม่สามารถตาย ชดใช้บาปให้กับมนุษย์ผู้อื่นได้เพราะตัวเขาตายคือความบาปของตัวเอง แต่พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าลงมาในโลกในร่างของมนุษย์และเป็นผู้เดียวที่บริสุทธิ์ 100% ปราศจากยีนของความบาปเพราะเกิดมาจากยีนพรหมจารีกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะ มีคุณสมบัติที่จะสามารถตายแทนมนุษย์ทุกคน อันนี้เป็นเคล็ดลับและเป็นข่าวดีและเป็นความรักที่พระเจ้ายอมเสียสละที่ล้างบาปให้เรา ทางพบพระเจ้ารายการแก้ไขปัญหานั้นง่ายนิดเดียว ไม่ต้องไปทำบุญไม่ต้องไปทำพิธีใหญ่โตแค่เชื่อและวางใจพระเยซูคริสต์เท่านั้น อันนี้คือความแฟร์และความรักความเมตตาของพระเจ้า ถ้า พระเจ้าเปลี่ยนวิธีบอกใครถวายเยอะทำบุญเยอะได้ไปสวรรค์อย่างนี้คนจนจะทำยังไง หรือพระเจ้าใครมีความรู้มากใครเป็นด็อกเตอร์ไปสวรรค์อันนี้คนที่การศึกษาน้อยจะทำยังไง แต่พระเจ้าเนื่องจากเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคน พระเจ้าไม่ได้เลือกสัญชาติไม่ได้เลือกฐานะไม่ได้เลือกความรู้มากหรือน้อยไม่ได้เลือกหน้าตาหล่อหรือสวยแต่พระเจ้าอยากให้ทุกคน ที่ได้ความรอด ทุกคนที่ได้ความรัก เพราะฉะนั้นของมนุษย์แค่ทำง่ายนิดเดียวคือการเชื่อและวางใจ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ยอห์นบทที่1ข้อที่12บอกว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า พระคัมภีร์ตัวนี้เป็นข่าวดีสำหรับทุกคน วิธีการที่ แก้ไขปัญหาของเรานั้นง่ายนิดเดียวแค่ ยอมรับพระเยซูคริสต์ แล้วเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เชื่อพระเยซูคริสต์ไถ่บาปให้เรา ถ้าเราเชื่อ เมื่อไหร่ พระเจ้าก็ประทานให้เราเป็นศิษย์ของลูกของพระองค์พระเจ้าทันที เมื่อเราที่จะเปิดประตูใจเชิญพระเยซูเข้ามา เท่านั้นพระองค์ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทั้ง3อย่าง ปัญหาหนึ่งที่เราได้ถูกแยกจากพระเจ้า ทำให้เราสามารถที่จะคืนดีกลับไปเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกพระเจ้าเรากลับมาได้สิทธิกลับมาคืนกลับมาทั้งหมดเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของทั้งจักรวาล ทั้งฟ้าสวรรค์ของทุกสิ่งเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เมื่อเรากลับมาเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราได้กลับมาที่จะสามารถครอบครองโลกทั้งหมดพร้อมกับพระเจ้าด้วยกัน และประการที่สองนั้นเมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ไถ่ท่านเราแล้ว เมื่อเราที่จะได้พบพระองค์เราไม่ต้องถูกลงโทษอีกต่อไป พระเจ้าได้ประทานชีวิตใหม่ให้กับเราคือชีวิตนิรันดร์ ที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ตั้งแรกนั้นได้ให้กับเราแต่เมื่อเราทำบาปนั้นเราได้สูญเสียไป พระเจ้าก็คืนให้เรา เราสามารถได้ชีวิตนิรันดร์กลับมา อันที่สามเมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้สิทธิอำนาจเหนือผีมารซาตาน เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อพระองค์นั้นไม่ต้องกลัวผี ไม่ต้องกลัวมารซาตานอีกต่อไปเพราะเรามีอำนาจที่เหนือผีมารซาตาน วิธีแค่ง่ายไหมครับแค่เปิดประตูใจแล้วคุณจะได้พบพระองค์ ให้คนที่ยอมรับด้วยปากของคุณ พระโรมบทที่10ข้อที่10บอกว่าเพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็จะนำไปสู่ความรอด เราแค่เชื่อในใจ แล้วพูดออกมาเราเชื่อในพระเยซู เดี๋ยวสุดท้ายเราจะมีการช่วยเราทุกคนที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ถ้าคนวันนี้เปิดใจยอมรับสุดท้ายเราจะช่วยคนในการที่ เชื่อ ในปากเชื่อในใจแล้ว ยอมรับในปากแล้วคุณจะได้สิทธิพิเศษในวันนี้ สุดท้ายเราจะช่วยคุณนะครับ แล้วสองสิ่งเมื่อคนได้ต้อนรับพระเยซูนั้นคนจะได้ทันทีหนึ่งก็คือพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน เมื่อคนเป็นลูกลูกขออะไรพ่อแม่ก็จะตอบเสมอแล้วตอบให้สิ่งที่ดีกว่าเช่นเดียวกันเมื่อคนเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานให้คุณทันที อันที่สองปัญหาในครอบครัวได้รับแก้ไข พระเจ้าไม่ได้แค่อยากอวยพรคุณคนเดียว พระเจ้าจะอวยพรคนในครอบครัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ จะเป็นสามีภรรยา จะเป็นพี่น้องหรือลูกๆหลานๆ พระเจ้าจะอวยพรทุกคนในครอบครัวของคุณด้วย ตอนนี้เป็นเวลาที่สามารถช่วยทุกคน ที่ยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ถ้าคุณอยากให้พระเยซูมาแก้ไขปัญหา แล้วยกบาปผิดของคุณ แล้วคุณอยากจะกลับมาได้สิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ได้รับของขวัญเป็นชีวิตนิรันดร์แล้วได้รับพระพรในชีวิตของคุณ เป็นเวลาที่จะช่วยคุณ ไม่ต้องทำพิธีใหญ่โต แค่อธิษฐานตามผม แล้วคุณจะได้สิทธินั้นทันที ให้เราที่จะหลับตา แล้วก็อธิษฐานตามผมนะครับ ขอบคุณพระเยซู ข้าพระองค์เชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้า มาไถ่บาปให้ลูก ข้าพระองค์ยอมรับว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป และข้าพระองค์ที่จะเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตข้าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ยกโทษบาปผิดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้ข้าพระองค์ และวันที่สามฟื้นขึ้นจากความตาย ข้าพระองค์ขอมอบชีวิต จิตวิญญาณร่างกายทุกสิ่งนั้นให้กับพระองค์ ขอพระองค์ที่จะอวยพรข้าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ต่อไป อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คนที่ได้อธิษฐานตามผมเขาแสดงความยินดี ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แล้วคุณได้สิทธิที่เป็นลูกของพระองค์ทันที คุณสามารถอธิษฐานกับพระองค์ในทุกที่ทุกแห่ง แม้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ในเวลานี้ อาจจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาครอบครัว ปัญหาสุขภาพร่างกาย หรือปัญหาด้านจิตใจ คุณสามารถทูลต่อ พระองค์ได้ในนามพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ที่จะอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรครับ